เสร็จแล้วนะคะ แขน แขนทรงโคม สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปุนจะมาสอนนะคะ แขนนะคะ แขนทรงโคมค่ะ แขนทรงโคมหรือแขนแจกันก็ได้นะคะ แต่ว่าลักษณะของครูจะเป็นแขนไม่ยาวมากนะคะ แขนประมาณศอก นะคะ ไม่เกินศอก ถ้ายาวเกินไปเนี่ยเราก็จะเรียกแขนแจกันประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโคมนะคะ โคมญี่ปุ่นแบบนี้นะคะอ่า ลักษณะมันจะเป็นป่องตรงกลาง มันจะมีรอยต่อก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะบวมบาน นะคะ ข้างล่างข้างบนเนี่ยก็เป็นปกตินะคะ อ่า ตรงนี้เราสามารถตกแต่งในการใส่ไปปิ้งได้นะคะ ใส่ไปปิ้งก็คือผ้ากุ้นสอดเชือกนั่นเองนะคะ ที่มีขายสำเร็จหรือ เราจะทำเองก็ได้ผ้ากุ้นสอดเชือกนะคะ ถ้าเราทำเองเนี่ยแนะนำให้ใช้ผ้าเฉลียงแท้หุ้มด้วยเชือก แล้วก็ใช้ตีนผีข้างเดียวน่ะเย็บ นะคะ คือตัดผ้าตัดผ้าเฉลียงแท้มา อย่างเงี้ยนะคะ เฉลียงแท้เสร็จแล้วก็เนี่ยตัดกว้างประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเชือกไปรษณีย์อะค่ะ เชือกที่มัดของไปรษณีย์นะคะ เชือกสีขาวๆอะใส่ตรงกลาง เสร็จแล้วก็ใช้ตีนผีข้างเดียวอะเดิน มันก็จะกลายเป็นอ่าผ้าผ้ากุ้นสอดเชือกนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะมีตะเข็บนูนๆอะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาไว้ตกแต่ง ตรงนี้นะคะ <coughs> จุดพลุพอดี อ่า เป็นการตกแต่งอีกวิธีหนึ่งนะคะ ครูตัดสองรอบแล้วครูไม่ตัดแล้ว <laughs> จุดพลุสามรอบ อ่าล่ะ มาทำกันเลยนะคะ เราจะสร้างแขนนะคะมาก่อน อ่า ขนาดตัวเราใช้อะไรบ้าง เราใช้รอบวงแขนเสื้อรวม นะคะ สมมุติว่า สี่สิบหก สร้างมาจากเนี่ยค่ะ หัวแขนจะได้ สี่สิบหก ใหญ่กว่า สี่สิบหก เล็กน้อยนะคะ ประมาณเซนครึ่งไม่เกิน สองจุดห้า นะคะ เช็คหัวแขนด้วย แล้วก็แขนยาวประมาณศอกนะคะ คือใช้ สามสิบสอง แล้วก็แขนกว้าง สามสิบ เซนนะคะ ใช้แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มา อ่า ไอ้ตรงรอยที่เราจะต่อเนี่ย ให้ ให้กะเอานะคะ จะอยู่ต่ำก็ได้ อยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ กะด้วยสายตานะคะ อยู่ หรืออยู่ค่อนๆมาข้างล่างก็ได้นะคะ ครูก็กะเอานะ อันนี้สร้างมาความยาวสุทธินะคะ มันไม่ถึง มันพอดีศอกนั่นแหละนะคะ สามสิบสอง อ่า เพราะฉะนั้นครูก็เอาแค่นี้นะคะ ก็จะไม่มีเส้นศอก เส้นศอกก็คือเส้นปลายแขนไป แขนด้านด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นแขนหน้านะคะ เสมอใส่เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ แขนด้านซ้ายก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งอ่ารอยที่เราจะต่อ รอยที่เราจะต่อตรงกลางนะคะ แล้วก็มาขีดเส้นแบ่ง อ่าซ้ำด้วยสีนะคะ อันนี้จะทำเป็นขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะแยกให้ดู เสร็จแล้วนะคะ เราหาปลายแขนก่อนนะคะ หาปลายแขน สมมติว่าปลายแขนกว้าง สามสิบ แล้วก็วัดออกข้างละครึ่งหนึ่งของ สามสิบ นะคะ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้ ไม่ต้องเก็บปลายแขนก็ได้ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือปลายแขนหันสองนะ พอเราได้แล้วปลายแขนหันสอง แล้วก็มาแบ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแยก แล้วก็จะแบ่ง แบ่งเพื่อที่เราจะไปแยกชิ้นนะคะ แยกนะคะ แบ่งให้ได้สักประมาณ แปดส่วน แปดส่วนเท่าๆกัน พอเราได้แล้วอย่างนี้นะ ก็จะมีชิ้นบนชิ้นล่างเดี๋ยวเราจะตัดเข้าแบบนะคะ เราใส่ขั้นตอนการทำนะคะครูจะตัด ตัดพอตัดตรงกลางแยกออกเป็นส่วนบนส่วนล่าง เสร็จแล้วเราก็จะตัด ตัดเพื่อที่จะแยกนะคะ ใส่ลูกศรปิด ใส่ลูกศรทางเดียว แสดงว่าตัดเกือบขาดนะคะ ตัดจากข้างล่างนะคะ อ่า ตัดจากบนลงล่างก็ใส่ทางเดียว เยอะไปหมดเลย แนะนำให้แยกเหมือนครูเลยนะคะ แยกแปดส่วน อืม ใส่เครื่องหมายกันหายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้นนะคะ ข้างล่างก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัด ตัด ตัด ตัดเข้าแบบเลย แล้วก็ตัดแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ เอาล่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ครูจะแยกให้ดูนะคะ ครูก็จะแยกมานะคะส่วนบนเผอิญว่ามันขาดขาดไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต่ออ่าก็เอาหนึ่งไปชนกับสอง เราก็จะแยกนะคะแล้วแยกข้างบนก่อนนะคะชิ้นบนก่อนนะคะดูเส้นตรงกลาง
ให้เท่ากัน แยกประมาณนี้ค่ะ เราอยากให้แจกันหรือโคมโคมไฟของเราอ่ะบานเท่าไหร่นะคะแล้วก็แยกไป แยกไป อ่าเดี๋ยวครูค่อยเทียบให้ดูนะคะว่าประมาณกี่เซนนะคะไม่ถึงครึ่งวงกลมก็ได้ถึงครึ่งวงกลมก็ได้นะคะครูแปะเทปใส่เลยนะ คือจากตรงกลางนะคะมันจะออก มันจะออกจากสองฝั่งเนี่ย เท่าเท่ากัน เวลาหาหาตรงกลางกันนะ หาตรงกลางกันอ่า พยายามแยกให้เท่ากัน ทีนี้ไอ้ช่องแต่ละช่องมันเท่ากันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมันสั้นยาวต่างกันช่องสุดท้ายมันก็จะต้องเหลือน้อยนะคะ แยกประมาณนี้ เราเห็นในแบบตัดดูเยอะใช่ไหม แต่ว่าพอเวลาเทียบของจริงแล้วไม่ไม่เยอะหรอกค่ะแยกไปเยอะเลยก็ได้ อ่าประมาณนี้ จะไม่ไม่เท่ากันทุกช่องนะคะก็อันนี้กว้างสุดตรงกลางแล้วก็ค่อยค่อยเนี่ยค่ะน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ แล้วก็มานี้ อันนี้ต้องทำสองฝั่งนะคะส่วนใหญ่ถ้าเราทำแขนเสื้อเข้ารูปแล้วแขนหน้าแขนหลังมันไม่เท่ากัน อ่าหรือใครจะมีเทคนิคที่ทำเท่ากันมาก่อนก็ได้แล้วค่อยไปปรับลดเป็นแขนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาแขนหลังมาแยกโดยที่ยังไม่ ไม่ต้องอ่าทำแขนหน้าแขนหลังแล้วแต่เทคนิคเทคนิคใครนะคะพอเราเรียนกับครูแล้วไปเรียนกับคนอื่นแล้วอาจจะง่ายขึ้นนะคะเพราะเรามีพื้นฐาน นะคะ ช่องช่องนี้นะคะสองกับสามก็ต้องให้ดูเท่ากับประมาณนี้นะหกกับเจ็ด อ่าละพอเราได้แล้วนะคะ เรามาทำของตัวบนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็จะแต่งเส้น ตัวแขนหน้านะคะที่มันหักมุมนะคะเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนะคะแต่อย่าเพิ่มมากนะคะ เดี๋ยวเส้นมันหายเดี๋ยวต้องเช็คใหม่ ตรงกลางนะคะมันจะบุบมันจะเป็นเรื่องปกตินะคะก็แต่งขึ้นนะคะสักครึ่งเซนก็ได้ตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า อ่าไม่ให้มันเป็นเส้น หักมุมนะคะให้มันเป็นเส้นโค้ง อ่า ตรงกลางนะคะ ตรงกลางจากตรงนี้ ถึงตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มหนึ่งเซนก็ได้นะคะ หนึ่งก็ได้ ไม่ ไม่เพิ่มก็ได้นะคะ เพิ่มจะดีกว่า เพราะเวลามันจะโค้ง จะโค้งง่ายนะคะ ลดลงมาสักหนึ่งเซน เอาล่ะ แล้วเราก็มาโค้งใหม่นะคะ ไม่ใช่เผื่อเย็บนะ อันนี้เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มให้มันพองขึ้น
ตรงข้างๆนะคะ แล้วก็เพิ่มได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเช็คอยู่แล้วนะคะ ให้มันเป็นเส้นตรงไปอย่างนี้นะคะ เอาล่ะ ชิ้นบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูชิ้นล่าง ชิ้นล่างนะทำให้ถูกข้างนะคะ อ่าเราแยกจากตรงกลางก่อน มันจะเท่าๆกันนะคะ ครูแปะเทปใส่เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราต้องเช็คด้วยนะคะ เช็คด้วยว่า มันช่วงโค้งที่เราจะต่อกันนะมันเท่ากับข้างบนไหม น้อยไปนิดนึง พอได้แล้วนะคะ วัดตรงนี้ก่อนนะคะ สมมติว่าได้หกสิบห้าเซนนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องแยกให้เท่ากัน ตรงนี้ก็ถ้าเอาขึ้นหนึ่งนะคะ เอาลงหนึ่งก็ต้องเอาขึ้นหนึ่งด้วยค่ะ ให้มันเหมือนเหมือนกันนะคะ มันก็คือส่วนที่พองเพิ่มนั่นเองนะคะ อันนี้ก็โค้งมา ทำแล้วก็ต้องเช็คด้วยนะคะ อ่า จะต้องเท่ากันกับตัวนี้นะคะ เท่ากัน เอาล่ะ เราก็จะมี pattern เนี่ยสองชิ้นนะคะ ครูก็ซ้ำ ปลายแขนมันเท่าเดิมนะคะ ปลายแขนจะต้องได้เท่ากับสามสิบที่เราทำเอาไว้ อ่า ที่เรากำหนดไว้ในขนาดตัว เวลาลงผ้านะคะ อ่า เส้นหักมุมแต่งโค้งนะ เวลาลงผ้าเราทำไว้ด้วยนะคะ ด้านนี้ด้านหน้า เอาไว้ต่อกับ เอาไว้ต่อกับ อ่า แขนแผ่นหน้า นะคะ ด้านหน้า นะคะ อ่า ให้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ อ่าล่ะ ทีนี้แขนตัวเนี้ยมันพับปลายไม่ได้ เราต้องต่อสาบนะคะ เราก็ต้องวาดสาบให้เขาใช้ประมาณสี่เซนก็ได้ค่ะ ก็จะมี pattern แขนเนี่ยก็จะมีประมาณสามชิ้นนะคะ ก็คือแขนบน แขนล่าง แล้วก็สาบปลายแขน ตัดมานะคะ อ่าครูเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ ไอ้ตรงรอยยกเนี่ยค่ะ ยกได้ประมาณหนึ่งถึงสามนะคะ ถ้าเราถ้าเรายกเยอะนะคะ มันก็จะพองเยอะนะคะ ถ้าถ้ายกอันนี้สามอันนี้ก็ยกสามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเขียนว่าหนึ่งถึงสามนะคะ ยกขึ้น ยกขึ้นนะคะ จากตรงกลาง เสร็จแล้วก็กิ้งสาบออกมาแผ่นหนึ่ง อ่าอันนี้ก็นะคะก็จะคือสาบของ อ่าปลายแขนนะคะก็คือจะเย็บกลับกันตัดผ้านะคะ อ่าส่วนใหญ่เราก็จะวางผ้าตามยาว วางเกณฑ์เดียวกันนั่นแหละบนกับล่าง เกณฑ์เดียวกันนะคะเขียนว่าตัดสองชิ้น หน้าหนึ่งเออซ้ายขวานะคะตัดสองเขียนว่าตัดสองชิ้นนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะใส่เกณฑ์ตามยาวเขียนว่าตัดผ้าสองชิ้น ขอบถ้าเสื้อวางยาวนะคะขอบก็วางขวาง อ่ามองไม่เห็น เอาละนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม แขนทรงโคม
เสร็จแล้วนะคะ แขน แขนทรงโคม